สวัสดีครับ ฟุตบอล ร้อยแปด Breaking News นะครับ วันนี้ผลตรวจโควิดของนักเตะทีมชาติไทยรอบที่สองนะครับ เป็นข่าวดีของแฟนฟุตบอลชาวไทยนะครับ ที่ผลตรวจออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ปรากฏว่านักเตะทีมชาติไทยและเจ้าหน้าที่ที่เหลือทั้งหมดนะครับ ตรวจไม่พบเชื้อโควิดครับ โดยเมื่อคืนนี้นะครับ วันที่ สิบสอง พฤษภาคมที่ผ่านมาเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกานะครับ กรมสวัสดิเอ่อกรมวิทยาศาสตร์ทางการแพทย์นะครับ ได้ยืนยันกับทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับ ว่าผลตรวจโควิดรอบที่สอง ซึ่งได้ตรวจเมื่อช่วงสายของวันที่ สิบสอง พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ และผลการตรวจนักฟุตบอลและเจ้าหน้าที่ทั้งหมดนะครับ ในผลแลบเบื้องต้นนะครับ ทุกคนมีผลออกมาเป็นลบหรือไม่พบเชื้อนะครับ โดยทางกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์จะทำการออกใบรับรองผลการตรวจอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งในช่วงเช้าของวันที่ สิบสาม พฤษภาคมนี้นะครับ และสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยจะได้ออกแถลงการรวมถึงแผนการฝึกซ้อมของทีมชาติไทยชุดฟุตบอลโลก หลังจากนี้ต่อไปอีกครั้งหนึ่งว่าจะแยกการฝึกซ้อมของนักเตะในชุดแรกที่จะต้องเข้าสู่การกักตัวนะครับ แม้ว่าผลการตรวจออกมาจะไม่พบเชื้อและนักเตะชุดที่สองนะครับ ที่จะเข้าแคมป์ในวันศุกร์ที่จะถึงนี้ สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งครับ นี่คือฟุตบอลและแปด Breaking News ในช่วงนี้ครับ